ฮัลโหล Universe ยินดีต้อนรับ สาม ดาวนะ ดาวตรีเทพย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อนาคตโชคชะตาชีวิตแต่ละลัคนาราศีจะเจออิทธิพลอะไรบ้าง เริ่มด้วยดาวราหูย้ายวันที่ ห้า พฤษภาคม ดาวพฤหัสย้าย สิบสาม พฤษภาคม ดาวเสาร์ย้าย สิบเก้า พฤษภาคม แหม กาแล็กซี่ดวงดาวแห่งการพยากรณ์ วันนี้จัดเต็ม Hello Universe คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์แต่ละลัคนาราศีร้อยเรียงกันไปนะคะ จนครบทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี เราจะใช้การสื่อสารการพยากรณ์โดยไม่ได้เปิดหน้าไพ่หรือไม่ได้กางกระดานชนวนนะคะ เราจะให้คุณได้ฟังไปเพลินๆกับกิจกรรมที่คุณทำณเวลานี้ และได้รู้เกี่ยวกับชะตาดวงของลัคนาราศีของเราไปด้วย เปิดใจกว้างๆค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่จักรวาลในการพยากรณ์กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เราได้ยินนักโหราศาสตร์หลายๆท่านนะคะ พูดถึงดาวตรีเทพ ดาวตรีเทพ แต่ตกลงแล้วคืออะไรกันแน่ วันนี้นักพยากรณ์วาสนาจะทำให้คุณเข้าใจก่อนในเบื้องต้น ก่อนที่เราไปเจาะราศี ดาวตรีเทพนะคะ ในทางโหราศาสตร์ หมายถึงกลุ่มของดาวสามดวงนะคะ ที่มีอิทธิพลมากๆเลย และสำคัญต่อดวงชะตา ได้แก่ ดาวตรีเทพนะคะ ดาวราหูสัญลักษณ์คือเลขแปด ดาวเสาร์นะคะ สัญลักษณ์คือเลขเจ็ด เลขประจำตัวนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ก็คือเลขห้า ซึ่งโดยปกติแล้วอะนะคะ ดวงดาวแต่ละดวงเนี่ย เขาจะมีการเปลี่ยนราศีกันอยู่แล้วนะคะ ในช่วงเวลาที่เรียกว่าแตกต่างกันเลย ยกตัวอย่างเช่น ดาวราหูนะคะ จะมีเกณฑ์โคจรหนึ่งปีครึ่ง ดาวพฤหัสบดีหนึ่งปีและดาวเสาร์สองปีครึ่งค่ะ ซึ่งในแต่ละครั้งที่มีการยกย้ายเปลี่ยนราศีในหนึ่งครั้ง แต่ว่าแหม่มันเป็นเหตุถือว่าพิเศษจริงๆเนาะ พอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ปรากฏว่าดาวราหูเอ่ย ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ พอสามดาวมารวมกันแล้วยกย้ายในเดือนเนี้ยเดือนเดียวกันอีก จึงเรียกว่าดาวตรีเทพนั่นเองนะคะ ถือว่าเราเริ่มเข้าใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ในช่วงเวลาใดหนอที่ดาวแต่ละดวงย้ายนะคะ ดาวย้ายพฤษภานะคะ จะมีดาวราหูย้ายราศีนะคะ วันที่ห้าพฤษภานะ สองห้าหกแปด ก็คือเดือนนี้นั่นเองนะคะ ดาวพฤหัสย้ายราศีวันที่สิบสามพฤษภา ดาวเสาร์ย้ายราศีวันที่สิบเก้าพฤษภา พูดง่ายๆคือราหูเข้ามาก่อน ยกย้ายก่อนแล้วตามด้วยพฤหัสและตามด้วยดาวเสาร์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อ ดาวตรีเทพเราเข้าใจแล้วนะจ๊ะ เขาโคจรเข้ามาเกณฑ์ลัคนาราศีมังกรของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะมาว่ากัน ทีนี้ คุณลัคนาราศีมังกรทุกท่านคะ เรามาพูดถึงดาวที่จะย้ายดาวดวงแรกนะคะ เรียกว่าดาวพระราหู แต่ดั้งเดิมของคุณนะคะ ดาวพระราหู ของคุณเนี่ยย้ายเข้าเรือนสหัชชะ ตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงวันที่สี่พฤษภาสองห้าหกแปดทีนี้ พอเข้าสู่วันที่ห้านะคะ ดาว พระราหูเนี่ยก็จะเคลื่อนที่นะคะ ย้ายเข้าสู่เรือนกระดุมพระของคุณนั่นเองนะคะ คุณแหมทีนี้มันก็พอช่วงยกย้ายนะคะ คุณจะดูวุ่นวายนะกับการทำมาหากินกับการใช้เงิน และเรื่องของการใช้เงินก็จะวิ่งเข้าหาเรามากหน่อย มันมีทั้งเรา ใช้โดยความต้องการ ความจำเป็นและกิเลสนะคะ ช่วงนี้ล่ะค่ะ มันจะมีความลุ่มหลงมัวเมา ความอยากได้เกิดขึ้น ถ้าคุณหักห้ามใจได้ แล้วสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เราไม่รีบร้อนต้องมีจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าคุณจะมีเกณฑ์ใช้เงินมากขึ้นในจังหวะที่ ดาวพระราหูย้ายเข้าสู่เรือนกระดุมพระของคุณในวันที่ห้าพฤษภานี้ รายรับจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว อ่า มีเงินรับเข้ามานะคะ แต่กันนั้นเองรายจ่ายของคุณก็เขาเรียกว่าเหมือนได้มาแล้วจ่ายไปก็จะสูงตามไปด้วยนะคะ ถ้าเราวางแผนไม่ดีอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของการเงินชนเดือน การหมุนเงินเกิดขึ้น แนะนำให้ตัดที่ไม่จำเป็นแล้วก็ชนะกิเลสให้ได้ อย่าลืมนะ ดาวพระราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของความลุ่มหลงมัวเมาเนาะ ความชอบแบบชอบสุด เกลียดสุด รักสุด จัดเต็มจัดหนักนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการใช้เงินที่หนักขึ้นในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณจะใช้เงินจริงๆนะ มันก็จะมีเกณฑ์ว่าถ้าคุณจะจ่ายก็จะจ่ายเป็นในเกณฑ์ใหญ่ๆนะคะ เอ่อ เกณฑ์ใหญ่ๆในที่นี้ก็คือการซื้อที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินที่ เป็นรูปธรรมนามธรรมแบบชัดเจนนะคะ ส่งผลเก็งกำไรได้ขายได้นะคะ อาจจะเป็นการซื้อที่ดินนะคะ บ้านนะคะ หรือทองคำแทนการเก็บเงินสดหรือเป็นการใช้จ่ายจ่ายตรงเนี้ยเพื่อครอบครัวก็จะดีที่สุดค่ะ ก็จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ ต่อค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร เราไปดูดาวที่สองค่ะ เขาเรียกว่าดาวพฤหัส ทีนี้ดาวพฤหัสของคุณแต่ดั้งเดิมเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนบุตตะ อ่า อยู่ในเรือนบุตตะมาก่อนนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะส่งผลให้คุณมีสังคมที่แบบสังคมหรือ connection สังคมใหม่ๆ กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ และก็อาจจะมีเพื่อนต่างวัยมากขึ้น ทีนี้ คุณก็จะมีโอกาสได้ เจอ connection ได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ตามติดมาจากตรงนี้ด้วย เหมือนกับว่าเรารู้ รู้จักสังคมใหม่ๆนะคะ ทีนี้พอเข้าสู่วันที่ สิบสาม พฤษภา อ้าวละค่ะ ดาวพฤหัสยกย้าย ทีนี้ย้ายเข้าสู่เรือนอริ โอ้โห ฟังแล้วหัวใจตกไหม ตกใจไหมคะ เข้าสู่เรือนอริ ทำให้คุณน่ะพบกับปัญหาในการเข้าสังคม จากที่ผ่านมาคุณคุยกับคนนั้นเข้าใจ คนนั้นเป็นมิตร รู้สึกพอใจกับสังคมใหม่ๆ รุ่นน้องนะ รุ่นน้องพาไปรู้จักผู้ใหญ่ มันเหมือนสังคมคุณเปิดกว้าง ในช่วงที่ผ่านมา แต่พอวันที่ สิบสาม เป็นต้นไปนะคะ คุณจะรู้สึกว่าการมีปฏิสัมพันธ์ การพูดคุย บางทีเรารู้สึกไม่เหมือนเดิม แม้ว่าคนนั้นจะเคยเป็นมิตรกับเราก็ตามนะคะ คุณอาจจะพบเจอปัญหานะคะ ในการเข้าสังคมหรืออุปสรรคกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ควรระมัดระวังในเรื่องของการเจรจา ความคิด การตัดสินใจนิดนึง รวมถึงระมัดระวังเกี่ยวกับแหม การหลงลืมหรือการทำสิ่งของสูญหายนะคะ ก็มันเป็นถือว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะใช้สมองคิดมากเนาะ เหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมคนนั้นคิดกับเราแบบนี้ ทำไมคนนั้นมองกับเราแบบนี้ เออ มันจะดีหรอ ทำไมเขา ทำไมแต่ก่อนเราเคยเป็นมิตรกัน ทำไมเดี๋ยวนี้เขาเงียบๆ คุณจะมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่เรื่องของการทำมาหากินนี่ที่หนึ่งเลยนะ ชาวราศีลัคนาราศีมังกรการทำมาหากินที่หนึ่งเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปค่อยสรุปนะคะ ไปดูดาวต่อไปค่ะ เขาเรียกว่าดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์บ้างแล้วนะคะ ดาวเสาร์แต่เดิมของคุณน่ะ เป็นดาวที่คุ้มครองคุณเลยนะ และดูแลคุณมาโดยตลอดนะ ในช่วงสองปีครึ่งที่ผ่านมา คุณจะพบความเป็นตัวเอง พบเจอมิตรภาพใหม่ๆ พบ พบเจอและค้นพบว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร คุณได้รับความสุขจากมิตรภาพรอบด้านนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่เรามีปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการศึกษาหรือว่าการทำงาน ให้ผลดีตลอดเลย เงินเข้าบัญชีตลอดเลย เอาละค่ะ วันที่ สิบเก้า เออ ดาวเสาร์ยกแล้วนะ ยกแล้วนะ ยกจากการดูแลคุณมาเข้าสู่เรือนสหัชชะของคุณ ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกแบบ โอ้โห ถึงเวลาต้องลุยแล้ว อาจจะต้องเหนื่อยในการลุย เอาจริงเอาจัง ที่ผ่านมาเรามีสังคมใหม่ๆ เจอ connection ใหม่ๆ แต่ตอนเนี้ยมันเกิดการเอาจริงเอาจังเกิดขึ้นนะคะ และดวงของคุณเนี่ยนะคะ เมื่อดาวพระเสาร์เนี่ยย้ายเข้าเรือนสหัชชะ จะส่งผลให้คุณเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้น การเข้าสังคม การได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงในวงสังคมหรือเพื่อนฝูงรอบข้าง หรือการได้มีการลงทุนนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญเลยคือคุณจะต้องเลือกคบคนให้ดี คุณคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปอุ้ยร่ำรวยตลอดรอดฝั่ง ถ้าคุณคบใครที่ไม่ดีระวังราหูแทรก คุณก็จะกลายเป็นแบบว่าไปเจอ เส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคนะคะ แล้วมันจะดูทำอะไรไม่ราบรื่น แต่คุณอยู่ในเกณฑ์ดวงเศรษฐีเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความร่ำรวยของคุณมีนะ ดังนี้ฟังฟังเลยค่ะ คือดวงของคุณเนี่ยอยู่ ในกลุ่มที่เรียกว่า หยิบจับอะไรก็จะเป็นการลงทุนใหม่ๆ เป็นเงินเป็นทองนะคะ ต่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็ไปในทิศทางที่ดี ทีนี้มันอยู่กับคุณแหละว่าจะมี connection ใหม่ๆ หรือว่าลงทุนอะไรใหม่ๆ คุณต้องเลือกคบเพื่อนนะ เลือกคบให้ดีๆ แล้วเขาเรียกว่ารวยแบบ รวยแบบ โอ้โห รวยแบบเศรษฐี รวยแบบบ้าคลั่ง คือบทจะรวยรวยเพียงข้ามคืน อารมณ์ประมาณนั้นเลย คุณเคยเห็นสายที่เขา present ขายสินค้าไหมคะ เหมือนขายไม่ดีอยู่ดีๆ คืนนึงมีคนดูมากเลย โอ้โห พลิกชีวิตเลย อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะว่ามีพลังงานขับเคลื่อนนะคะ ของดาวราหูที่เป็นเงาของความร่ำรวยอยู่ด้วยนะคะ ก็ทำเขาเรียกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแบบพลิกฝ่ามือหรือว่าแบบ ข้ามคืนนะ จะมีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างตั้งอยู่ดับไปเสมอนะ เพราะฉะนั้นจังหวะที่คุณทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในช่วงของเนี่ยช่วงเวลานี้นะคะ คุณก็ต้องใช้คำว่าขยันอย่างเลย อย่างมากเลย โกยได้โกยนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีช่วงขาขึ้นขาลงของชีวิตเราอยู่แล้วนะคะ ทีนี้คุณก็แค่ไม่ประมาทนะ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ ดวงเศรษฐี ดวงเศรษฐีปรากฏแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเงินเข้ามาเยอะ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เราก็จะ ซื้อหาที่มันแพงขึ้นดีขึ้นตามจำนวนที่เงินที่เราหาได้ เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำว่าวางแผนการเงินดีๆ วางแผนการใช้เงินจัดทำตารางบัญชีการเงินนะคะ และก็ เขาเรียกว่าอย่าหลงไปกับ สินค้าอะไรที่มันแพงเกินไปอ่ะ คือทำได้ก็เก็บ ซื้อที่ดินซื้ออสังหาดีกว่านะคะ อย่าไปซื้ออะไรที่มันเหมือนกับว่าซื้อมาแล้วขายต่อลำบาก อันเนี้ยคุณอย่าไปเล่น ถ้าคุณซื้อมามันจะเป็นกิเลสแล้วคุณจะซื้อไม่หยุด แล้วพอมันขายต่อไม่ได้คุณจะเสียใจในวันที่จังหวะดวงคุณอ่ะมันนิ่งๆนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำไว้แบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot พยายามจะอธิบายให้มองเห็นภาพและเข้าใจ และก็ฟังเผินๆนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ คุณก็จะผ่านปีนี้ไปได้อย่างดีที่สุดเหมือนกันเหมือนเดิมค่ะ คุณแกร่งมากๆแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร และคุณก็จะแกร่งต่อไปค่ะ โอ้ย คุณมีการปรับเปลี่ยนไม่ว่าแผ่นดินจะโยกจะไหวนะคะ คุณก็ปรับเปลี่ยนได้ เพราะคุณคือราศีมังกรค่ะ